กรมควบคุมโรค เรียกผู้ชมคอนเสิร์ตเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ตรวจโควิดฟรี หลังจากเป็นประเด็นดราม่าการแสดงคอนเสิร์ตโดยขาดการเว้นระยะห่างทางสังคม รวมถึงการที่นักร้องสาวชื่อดัง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้มีการใช้กระดาษทิชชู่เช็ดเหงื่อและอวัยวะบางส่วนของนักร้องชายที่ร่วมโชว์ แล้วโยนให้กับผู้ชม จนทำให้เกิดความกังวลในเรื่องของการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดโควิด-19 ล่าสุด กรมควบคุมโรคได้ออกมาเปิดเผยว่าสำหรับคอนเสิร์ตเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่จัดขึ้นบริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมา พบว่าได้หย่อนมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ซึ่งถือว่ามีความเสี่ยงสูงที่อาจจะเกิดการแพร่เชื้อได้ จึงขอให้ผู้ที่เข้าชมคอนเสิร์ตดังกล่าว เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด-19 ฟรี ณ ที่ว่าการอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันที่ 4-5 สิงหาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ จัดเตรียมรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยพระราชทาน 5 คัน ไว้บริการ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ